สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Gadgetdoandoan นะครับ ก็จะมา สาธิตวิธีการประกอบขาตั้งโทรศัพท์ ขาตั้งแท็บเล็ตนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ตั้งบนโต๊ะทำงานนะครับ ภายหลังจากประกอบแล้วก็จะมีหน้าตาแบบ ตัวสินค้าสีดำนี่เลยครับ นี่ หน้าตาครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลองหันดูรอบๆนะครับ นี่ ของเขาจะดีไซน์สวยครับ งานดูดี ทีนี้วันนี้เราจะมา ประกอบกันนะครับ ก็ขอยกตัวที่ประกอบเสร็จแล้วลงไปก่อนนะครับ ในกล่องนะครับ ในกล่องเนี่ยเขาจะมีอะไรบ้าง ชิ้นส่วนที่1จะเป็นตัวนี้ครับ ฐานนั่นเองครับ ชิ้นส่วนที่2จะเป็นตัวนี้ครับ ก็คือเป็น แท่นวางโทรศัพท์ ชิ้นส่วนที่3นะครับ จะเป็น แท่งกระบอกครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่4เหมือนจะเป็น น็อตนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่5จะเป็น นี่หกเหลี่ยม เอ๊ะ มันมีกี่ชิ้นส่วนเนี่ย มันมีจะหมดแล้วครับ ชิ้นส่วนที่6กับชิ้นส่วนที่7ก็คือจะเป็นลักษณะของกันรอย ขีดข่วนให้กับโทรศัพท์เรานะครับเบื้องต้นนะครับ เราจะประกอบ3ส่วนก่อนครับ ก็คือส่วนที่1ส่วนที่2แล้วก็ส่วนที่3เนี่ยประกอบเข้าด้วยกันก่อนนะครับ โดยง่ายๆเลยครับนี่ครับ นำเจ้าแท่งกระบอกเนี้ย ก็ กดลงไปเลยครับ อาจจะแน่นนิดนึง ครับ พอเข้าล็อกเสร็จใช่ไหมครับเราก็ตามด้วยนี่เลย แล้วก็ ประกอบอีกเลยครับ ปึ๊บไม่ยากนะครับ ประกอบง่ายๆครับไม่ยากเลย ก็เหมือนจะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเพื่อจะให้ มันแน่นหนามั่นคงเขาก็เลยมีตัวนี้ไว้ครับ เพื่อที่จะเอาไว้ไข นั่นเอง ให้ล็อกแหละครับ ให้ล็อกชิ้นส่วนทั้ง3ที่เราประกอบเมื่อสักครู่นี้ให้เข้าด้วยกันนะครับ นี่ครับเราก็จะ โดยเราจะไข โดยใช้หกเหลี่ยมที่เขาแถมให้มาก็ไข ไปนะครับ ปึ๊บ ก็ไขไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ ไม่มีชิ้นส่วนโผล่มานะครับ เนี่ยจะเข้าจะเสร็จละ สมมติว่าเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ สมมติว่าเสร็จแล้วล่ะ มันก็จะได้เป็นทรงแบบนี้นะครับ จากนั้นไอ้2ตัวเนี้ย เจ้า2ตัวเนี้ยเขาไว้ กันรอยไม่ให้โทรศัพท์ มีรอยครับ ไอ้เจ้าตัว2ตัวเนี้ยนะครับ ก็จะไปใส่ไว้ตรงนี้ นี่ตรงนี้สองอันนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ ส่วน3ขีดเนี้ย3ขีดเนี้ยนะครับเขาไว้ แปะด้านล่างครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างจะมีเขาเรียกเป็นสามบุ๋มบุ๋มนะครับ เราก็แปะไปเลยครับ บุ๋มละอันครับ บุ๋มละอันปึ๊บปึ๊บ ด้านล่างนี้เขาน่าจะหมายถึงว่าไม่ให้เกิดรอยขีดข่วน ที่โต๊ะระหว่างเจ้าแท่นวางเนี้ยกับ โต๊ะทำงานของเรานะครับ หรืออาจจะอีกกรณีหนึ่งก็คือ อาจจะไม่ให้เจ้าแท่นวางโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันลื่น ไปกับโต๊ะก็ได้นะครับ ก็ได้หลาย หลายวัตถุประสงค์ในการ ใช้นะครับครับพอประกอบเสร็จแล้วเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็ คุณสมบัติของเจ้าตัวนี้ก็คือเนี่ยสามารถที่จะปรับก้มเงยได้นะครับ เอียงซ้าย เอียงขวาก็ได้ครับ ดีไซน์สวยครับ แล้วก็น้ำหนักเบาพกพาสะดวก จากเมื่อสักครู่นี้ก็ประกอบก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่ว่าของผมประกอบหน้ากล้องด้วยบางทีมันอาจจะไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่นะครับ โอเค หากท่านใดที่ได้รับสินค้าไปแล้ว เปิดกล่องออกมาก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือ ประกอบตามนี้เลยครับ ประกอบไม่ได้ยากอะไรนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ